สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับสาวโบสายลุยเราจะไปต่อราคาค่ะข้าวโพดเสี่ยเน็กนะคะเสี่ยเน็กไปเอากากข้าวโพดมา เราเป็นหนี้เขาอยู่ห้าสิบกระสอบทุกคนคิดภาพตามนะ ตอนนี้เรามาขอลงของเขาอีกห้าสิบกระสอบเพื่อเป็นหนึ่งร้อย พอเป็นหนึ่งร้อยปุ๊บเขาขายกระสอบละ ขายกระสอบเท่าไหร่นะ สี่สิบ แต่เรากันเองค่ะเราจะมาขอลดเหลือสามสิบห้าบาทนะคะเราจะจ่ายตอนนี้เลยสามสิบห้าบาทหนึ่งร้อยกระสอบมันก็จะตกอยู่ที่สามพันห้าบาท สามพันห้าร้อยนะคะ เสี่ยเน็กบอกไม่ขายเราจะขโมยเอาทุกวันทุกวันให้มันครบห้าสิบกระสอบทุกคน เขาไม่รู้หรอกว่าเราเอา <laughs> เอามาเต็มลำนะคะงวดนี้แปดร้อยกระสอบลงบ้านตะตัวเท่าไหร่ สี่ร้อย ลงบ้านพ่อโตยนะคะพ่อโตยบ้านลำพุก สี่ร้อยกระสอบเหลือมาบ้านสี่ร้อยกระสอบของบ้านบ่พ่อของบ้านเกินงวดนี้เอาเอาไอ้นี่มาไหม มีข้าวโพดไหม ไม่มีข้าวโพดนะพี่จอด ไม่ข้าวโพดฝักเอามาต้มอ่ะ
เอาไปไปไปหักแล้วนะ
อ้าวเสี่ยเนกไปน้ำไผ่สัน ไปน้ำมันใหญ่บ่ ไปน้ำเสาแก่พ่อได้ได้มาหลายเด้อ อ่อนบ่หอดนี่ เรามาดูกระสอบที่เปิด เรามาดูกระสอบที่เปิดโอ้เหมือนกันเลย นี่นะ ลบลบลบ อันนี้มีฝักมันด้วยเนี่ย เนี่ยฝักมันนะคะเนี่ย หอมไหม
นี่ก็ปวดเอ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ ทางไปต้องดิน ทางไปต้องมีขี้หินแห่แน่เลย ดินมีแต่ดินแดงเทิงรถ บ่ ทางแดงบ่ทางไป หอบแล้วไป เอาเร็วๆข้างบน เทลงมาเทลงมาข้างล่างหมดแรงแล้ว ให้ข้างบนรีบทำมาโลนทำข้างล่าง <laughs>
น้ำมันตีบ้าง
มึก
จะใส่น้ำมันไหม
ข่อยเห็นดีเจ้าสิมาใส่ข่อยได้บ่หาสิบกระสอบ สามสิบห้าใจตอนนี้ สี่สิบเส้นเดือนหน้า <laughs> เสี่ยเนกว่ารถข่อยเติมน้ำมันเด้อบ่ได้เอาน้ำเติมจันลิตรหนึ่งกะ อันลิตรได้จักบาทเหรอสามสิบไป ฮะ ระยะทางมันต้องใช้เวลาบ่ได้ <laughs> จะเบ่คือได้ไปเอาตอนน้ำเขาอยู่หั่น ไป <laughs> สิบอกได้พี่น้องแม่ยนกถึกต่อตอด ต่อมันต่อยหนึ่งที่นะคะหนึ่งตัวเราห้องโอ้ยโอ้ยอย่างละครั้งแรกของชีวิต <laughs> ของฤดูกาลนี้เพิ่งต่อยเป็นตัวแรก แหกหมานเขาบอกว่า ผู้เฒ่าว่าถือแตนต่อยถือต่อต่อยปีนี้สิได้เข้าหลายว่าสั่น แม่นบ่เนาะ <laughs> ห้องโอ้ยโอ้ยอย่างหันละ หนูไม่ได้เอะใจเด้เขาปิดประตูดังกึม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 หนูก็นอนดูทีวีเฉย เขาอาบน้ำเสร็จเขาตามเตรียมสำรับข้าวจะมากิน หนูก็คิดว่าแกนั่งกดโทรศัพท์อยู่หนูมาแล้ว <laughs> ที่ไหนได้แกนั่งเอาเอาแม่แม่ขี้นั่นน่ะแม่ไอ ตัวที่มันเป็นลูกขี้น่ะ ทาแผลเขา <laughs> มาแล้วเจียนกมาแล้ว <laughs> เป็นอะไร ฮะ
ฮือฮือยัง
<laughs>
เปรียบอยู่
คือนกเข้าเลยบ่
ป๊อปอายเป็นแฟนโอลิฟ
<laughs> เราจะไปดูแขนเสี่ยนกนะคะ <laughs> ตัวแรกครั้งแรกนะคะอ่ะให้ตังค์ให้ตังค์ไปสาธิต
มาตาย
<laughs>
เอาเอาหนึ่ง
ไหน มันบวมไหม เจ้าสองข้าง <laughs> ข้างนี้ข้างดินแดงหุ่นๆเลยพี่น้อง ใส่ ไม่เจอ ไปเจอลุงเตื้อ ลุงเตื้อมือวใหญ่ๆ ลุงเตื้อ บอกลุงเตื้อมากันไปเอาต่อไปเอายังไงให้มันต่อย เปิดกับว่า มือมือ ดูมือลุงเองคิดดูว่าลุงจะไปทำงานยังไง <laughs> เอาหลัง
เรื่องมันล้ามัน
ไม่ต้อง
พี่นนท์เท่าไหร่สามตัว
สองข้างเลย
เอาเหรียญให้พี่ เอาเหรียญให้พี่
สามสิบบาทลูก
ไอติมแบมือ
เออนั่นแหละหาเหรียญอยู่
บ้านหลังนี้
ให้ติมไม่ได้กับเขานะให้ตังไปสาธิต เองฟ้องพ่อเองยัง ฮะเองฟ้องพ่อเองยัง
ยี่สิบ
อยู่ตาร้อน
ยี่สิบ
อืมงูทะเลีย เอานี่อันนี้ เอาเหรียญเล็กให้ไอติม เอาไอติมได้เหรียญเหมือนกัน
อืมกระสองบาทนะ
ไม่เออ
แม่ เอ้ยติ้วล่ะ
พี่นศโดนตรงไหนบ้างสามที่ พี่จ๊อดทำไมไม่โดนวะ ไม่โดนวะ
ที่นั่งเหนียวนะ
อยู่ในในรถหนูเคยโดนกับเขา
บอ <laughs> ใครอะไรไปขึ้นไปอุดไม่ยอมปิดตูดมัน
เตี้ยทำแตก
อืม
แม่เอ้ยติ้วไม่ให้ดี
วันนี้ข้าวกับไข่ต้มนะ
แม
แต่น้อย่ใจเกรง
แต่โนตแกล้ง
เกรงไม่ทำ
ยี่สิบบาท
พอ
กันเอง
นี่
แกล้งนะโดนตัวเองสามตัว แล้วเราจะไปสัมภาษณ์ <laughs> แต่แกไม่อยู่หรอก แกไปทำงานนะ
ไปทำงานได้เปล่า
ลูกได้บอถามก่อน <laughs> ลูกได้บอ พี่น้องได้กินพาราไหมจ๊ะ เดี๋ยวมันก็หาย
ไม่เห็นมี
เอาแขนกัน ตรงไหนเป็นตัวโอ้ นี่นะคะ อ๋อมันบ่เห็นพี่น้องเนี่ย ดีดเจ็บปะ
นี่แหละจ้อแค่วิ่งออกเลย
<laughs> เมื่อตอนราคามันนี่
อันนี้ไปนั่งอะไรตรงนั้นน่ะ
สอบละสามสิบห้าบาทใจมันเดียวนี่แหละ
ไอติม
เออ
ฮะ
เออแสดงดี
เฮ้ย
แสดงดี
อะไรติม
ไปไล่อีก
เป็นยอมเลย
นี่นี่เราแซมตามน้องไง
เอ๊ะมาเคยบอลได้ด่าเลยเดินครับ
อยู่ไหน
ไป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 
บินสยิงเดตเร่เนี่ยรายครัวเต้เดตเร่นะ
ไป
ป้าช้า ยังไม่เข็ดนะคะยังไม่เข็ดมึงมึงมึง <laughs> โดนต่อยครั้งแรกยังไม่เข็ดนะ ฉันจะไปอีกแล้วพี่น้อง ตอนแรกอุตส่าห์คอมเมนต์ว่าเจียนกเคยโดนต่อยไหมมาสันคอมเมนต์บ่ท่านบ่ท่านสุดจำ ถึงต่อตอดแล้วพี่น้อง ต่อมันต่อย
โอ้ยจอกกีจอกกีไปเจอมีถุง
ดูอะไรเนี่ย ดูตรงนี้
มันโยมันโยใส่โต๊ะโยใส่โต๊ะដាក់ឡនេះ
เอาเร่งเร่งเร่งไปไล่ต่อ
แม่ดูไอตีมันเรียกตังหนูอ่ะ มันเรียก
จะไปไล่ต่อนะคะ
ตาเลย
โอ้ บ่ท่านได้กินยังอยู่ปวดขี้เลย กินกาแฟ กินกาแฟไล่ขี้
ไป
เราก็มีต่อมาเลี้ยงสองลังแล้วนะคะทุกคน สองหั่งละพี่น้องไปเอามาเมื่อคืนนะคะ หั่งที่โบโลกโลกคลิปไป
จะนั่งข้างหลัง
หนูบอกแกว่าน่ะตอนไปทางนั้นก็สู้ไปเดินทางนู้น ต่อไอ้ล่อต่อไม่พอสามนาทีเจอรังมัน อันเมื่อวาน เสียเวลาเดินตั้งนาน
แต่มันก่อนแล้วมันมืดก่อน ไอ้นั่นมันมาเอาไอ้นั่นมาเอาทุเรียน แม่น้องแรมเยอะเสียเคยเยอะอะไร อะไรเยอะอย่างมัน
อืม
แต่มารวดตรอตรรอบเลย
เดี๋ยวเขาจะไปไล่ต่อกันอีกนะคะ วันนี้นะคะทุกคน คลิปนี้เดี๋ยวเลยให้เสี่ยนกถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ <laughs> คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
ไอ้มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
แม่งมาแล้ว
เอ้ยเอาตังค์ไปยัดไว้ทำไมเนี่ยจริง
ไอติมกินข้าวแล้ว